กำลังรอเอางานออกมาเพิ่ม ขออนุญาตปรับกล้องก่อน อันนี้คือแบบนั่งรีวิวกันแบบจะออกมากลางถนนแล้วนะลูกค้า <laughs> รีวิวแบบเสี่ยงชีวิตอยู่
เป็นการรีวิวที่เสี่ยง เสี่ยงชีวิต
ใช่ สู้ชีวิตกันมากเลย ไม่ว่าข้างหน้าโกดังลูกค้าจะแน่นแค่ไหน แอดมินพิงก็จะเจียดเวลามารีวิวให้ลูกค้าทางไลฟ์ได้ชมกัน น่ารักปะ <laughs> ชมตัวเองเสร็จแล้วก็บอกลูกค้าน่ารักปะ
น่ารักปะ
น่ารักปะรู้ดอกว่าลูกค้ารออยู่อะ เมื่อไหร่จะเปิดรีวิวอย่างเงี้ยเราก็โอเคมาเปิดให้ อ่ะ มา มาเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาลูกค้าขา
มา
เคาะกระดิ่ง
เริ่มเลย เริ่มเลย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้านปักหมุดราคารหัสใหม่ให้หน่อยนะ อ่ะ ตัวนี้โอ๊ย
อืม
<coughs> สำลักน้ำลาย ตัวนี้เป็นงาน เค อาร์ ค่ะลูกค้าขางานเกาหลีรหัส เค อาร์ สองศูนย์หก ซี ที นะคะ สองศูนย์หก ซี ที แจ็คเก็ตกันหนาวคอตตอนหญิงค่ะลูกค้าขาโอ้โห เดี๋ยวมาชมงานกันเลยแล้วตัวแรกมาเล่นใหญ่แกตัวแรกโคตรเล่นใหญ่เลย
เปิดด้วยความแบบยิ่งใหญ่
โอ้โห
ก็ไม่ใหญ่นะวี
งานใหญ่งานไม่ใหญ่แน่นะวีต้องอย่างนี้เลยไม่ใหญ่
<laughs> งานไม่ใหญ่แน่นะ
โอ้โห นี่ลูกค้าขา
เวอร์มากแต่งขนด้วย
สวยมาก
อุ้ย
แจ็คเก็ตกันหนาวคอตตอนหญิงงานเกาหลีของเราแล้วดู
ผ้านุ่ม
hood เขาบุมาแบบนี้เลยขนแบบ fur แท้ fur เทียมลูกค้าไปลุ้นนะ เนี่ยสวยมาก สวยมากเลย แล้วก็เดี๋ยวบางตัวพี่ขออนุญาตให้น้อง อันนี้ก็ได้เอาไปรูดซิปอยากดูทรง อยากให้ลูกค้าดูทรงกันนะคะ อ่ะ แอดมินหลังบ้านปักหมุดราคามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าคะราคาถูกอีกแล้ว ได้งานเล่นใหญ่แบบนี้ไปนะลูกค้า
ราคาเท่าไหร่
แล้วก็แบบราคาดีมากอ่ะ
อ่ะ
ทวนกันไปเลยนะ ตัวนี้รหัส เค อาร์ สองศูนย์หก ซี นะคะ ลูกค้าค่ะ แปดสิบกิโล ราคาเพียง สี่พันห้าร้อย
เพียง โอ้โห
บาทเท่านั้น
คุ้มมาก
กระสอบรีวิวลดไปอีก ห้าร้อย เหลือแค่ สี่พัน บาท ถูกมากลูกค้าขาเหลือแค่ สี่พัน บาทนะกระสอบรีวิวเฉพาะกระสอบรีวิวเท่านั้นนะกระสอบใหม่จะได้ราคาเต็มไปเลย สี่พันห้าร้อย บาทนะอ่ะขอดูทรงตัวเมื่อกี้หน่อยตัวแรกที่เราโชว์กันมาเนี่ยทรงสวยด้วยนะเป็นงานแบบว่า feel แบบคลุมสะโพกลงไปเลยแบบเหมือนจะเป็นโค้ทตัวยาวอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าขางานสวยงานใหม่มากเลยเกาหลีนะเขาก็จะค่อนข้างงานที่จะแบบดูใหม่ดูสะอาดและแฟชั่นออกไปเนี่ย
นี่สวยมาก
แต่งกระดุมอย่างนี้แล้วแต่งซิปด้านข้างนะแล้วดู hood บุขนมาแบบนี้อีกนะส่วนใหญ่ที่ดูที่เปิดมานี่เหมือนจะมี hood เลยเนาะตัวเนาะ เดี๋ยวรอดูซิว่าจะมีตัวไหนไม่ติด hood ไหมเนี่ยสีครีมเมื่อกี้ที่โชว์ก็สวยมากเลยงาน feel แบบว่าซีรีส์เกาหลีเวอร์ซีรีส์เกาหลีเวอร์นะสวยๆบางตัวเขาก็จะเล่นแบบว่า งานอ่ะเขาจะออก feel สไตล์ที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบสาวหวานสาวนางเอกซีรีส์หรือสาวเท่สาวสายเดินป่านะคะลูกค้าค่ะก็คือคละไปในกระสอบเลยนี่โอ้โห
สาวเทได้หมด
สวยมากและปักมาแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นงานแบบ feel ใส่แบบตั้งแคมป์ได้เลยนะ หนาวนี้คือตั้งแคมป์ได้เลยคะไซส์คะแบบไปเลยนะคะ ลูกค้าขาไซส์เขาก็จะออกตั้งแต่แบบว่า ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นตั้งแต่ไซส์ M ขึ้นไปนะ ไซส์ S ยังไม่ค่อยเห็นนะคะ ลูกค้าขาแต่ว่าแล้วทั้งแล้วลูกค้าต้องลุ้นนะ มันแล้วแต่กระสอบอีกทีนะคะ ตัวนี้งานมีพร้อมส่งแค่เจ็ดลูกสุดท้ายเท่านั้น เจ็ดลูกสุดท้ายเท่านั้นค่ะ ลูกค้าค่ะใครอยากได้ ซี เอฟ เข้ามาได้เลย สี่พันห้าร้อย บาทกระสอบรีวิวลดไปให้อีกห้าร้อยบาทราคาถูกมากจำนวนตัวตัวนี้งานเขาหนา บอกตามตรงเลยงานหนาเลยเหมาะกับแบบว่าใครที่ เน้นขายงานหนาวหรือว่าขายแบบกลุ่มลูกค้าที่เดินทางต่างประเทศนะได้เลยนะงานตัวนี้หนามากๆจำนวนตัวแอดมินก็จะตีอยู่ให้ประมาณนะ เจ็ดสิบบวกลบ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบประมาณนะหรืออาจจะ อขอคิดก่อนแป๊บนึงหกสิบดีกว่า <laughs> มีการขอคิดก่อนแป๊บนึงหกสิบดีกว่าจากที่มองแล้วเพราะว่างานน้องค่อนข้างตัวหนาเลยลูกค้าขาตัวหนาแล้วก็ออกตัวยาวค่อนข้างเยอะนะประมาณหกสิบตัวบวกลบนะโดยคร่าวๆนะคะลูกค้าขาแล้วแต่ว่ากระสอบไหนลูกค้าจะได้ตัวยาวไปมากกว่ากันหรือว่าตัวหนาเยอะอย่างเงี้ยลูกค้าก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะคะนี่สีฟ้าตัวนี้ดีมากถอยออกถอยหลังไปไหนก็ได้เห็นทรงนิดนึงอ่ะเมื่อกี้มันแบบตัวมันใหญ่มันจะเห็นเต็มกล้องไม่เห็นไซส์เห็นโซนี่สวยมากและบุขนด้านในนะแล้วก็ฮูดก็บุมาแบบนี้เลย โอ้โหดู ที่ดูมาเนี่ยเหมือนแทบจะมีฮูมีฮูดทุกตัวเลยนะกระสอบเนี้ยมีฮูดทุกตัวเลยนะที่ดูมามีแค่ไม่กี่ตัวที่ไม่ติดฮูดแล้วดู เนี่ยงานขนอย่างเงี้ยลูกค้าขาที่คออย่างเงี้ย บางทีดูตอนเนี้ยมันอาจน้องจะดูไม่เป็นทรงเนี่ยเห็นไหมมันจะยับยุยี่ไม่เป็นทรงนะลูกค้าลูกค้าสามารถเอาไปแบบว่าเอาไป อบเอาไปทำหรือไม่งั้นลูกค้าลองแบบ search ดูขั้นตอนใน Google อีกทีก็ได้นะว่างานผ้าประมาณนี้ต้องต้องดูแลยังไงบ้างนะคะทำยังไงให้งานสวยนะคะจะได้เอาแบบไปขาย up ราคากันได้นะ สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าผ้าวูที่จัดโปรพันเก้ายังมีไหมคะพันเก้าจ้ะพี่พันเก้าถ้วนนะตัวนั้นยังมีสินค้าอยู่ค่ะ เค ดับเบิลยู อี หนึ่งสองศูนย์สี่ เอ นะคะโปรพันเก้ายังมีอยู่นะลูกค้าสามารถทักแชทหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะราคาโปรนี้ก็คุ้มเหมือนกันลูกค้าขาตามไป ซี เอฟ ได้เลยอุ้ยสวยอะ
สวยมากเลย
ตัวสั้นทรงนี้สวยมากเลยอะ
เนื้อทรงผม
น่ารักอะ
ผมแบบ
ดูสิขอดูทรงอีกทีฉันชอบ
ได้เลย
โชว์ทรงมาอีกทีเนี่ยโอ้โห
สวยมากเลย
ถูกใจใช่เลย ใช่ทรงนางเอกซีรีส์มากบอกเลยตำหนินะคะลูกค้าขาบางตัวนะเขาก็อาจจะมีแบบว่า กระดุมแตกไปบ้างนะเพราะว่าเป็นงานอัดก้อนนะหรือว่างานแบบเนี่ยขนอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเอาต้องเอาไปซักบ้างนะคะลูกค้าขาตีให้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะตำหนิ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเลยนะคะโอ้โห อันนั้น feel แบบ ข้างใน Black Pink <laughs> สวยอ่ะ สวยมากเลย โอ้โห
ใช่
ใช่ นี่ พักแชร์รอยเหรอ อิชวอน แก๊งอิชวอน นี่ โอ้โห แล้วทรงแบบแต่งกระเป๋าอย่างเงี้ย เท่อะ
สวยเนาะ
ใช่ คือเรียกได้เลยว่าเป็นงานผู้หญิงหลายสไตล์
ใช่
เก๋ๆเลยนะตัวนี้ เอาไปทำราคากันได้เลยงานหนาวแบบนี้ต้องจัดเลยนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้เปิดรีวิวนานแล้วเหมือนกันนะ ก็เลยเอามารีวิวให้ แล้วก็ช่วงบ่ายนะ รอติดตามเลยมีงานที่แบบว่าไม่ได้เปิดนานแล้วเหมือนกัน ตอนนี้อยากหางานหนาวที่แบบว่าไม่ค่อยได้เปิดอะเอาออกมาเปิดให้ลูกค้าได้ชมกันในช่วงนี้นะ เนี่ย สวยอีกแล้ว
สวยมากเลย
งานแบบว่ากระเป๋าช่วงอกกระเป๋าข้างนะ แบบ feel แบบ มีกระเป๋าอะอยากล้วงล้วงไม่รู้ล้วงหาอะไรขอล้วงไว้ก่อนเก๋ๆถ่ายรูปนี่ แม่ค้าเอาไปใส่แบบใส่เป็นนางแบบเองก็ได้นะ ถ่ายรูปหน้ากระจกอัพลงหรือไปหาแบบเคยเห็นนะบางคนไปหาแบบสถานที่สวยๆแล้วก็ถ่ายแนวเนี้ย ขายเอาไปอัพลง ไอ จี ได้เลยเนี่ยโอ้โห งานแบบเท่ๆแบบนี้ ผู้หญิงสายเท่ แล้วก็ของ Guess ค่ะ งานแบรนด์ Guess มา เกาหลีนะลูกค้าค่ะเขาอาจจะไม่ค่อยได้ออกแบรนด์เยอะเท่างานญี่ปุ่น แต่ว่าเวลางานแบรนด์เขาออกเขาจะออกแบรนด์ดังเลย แบรนด์แบบ มีชื่อเสียงเลยนะลูกค้าขาตัวนี้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไปทางแบบงานแฟชั่นงานสะอาดพร้อมขายเลยนะคะ โอ้โห นี่ตัวนี้มาอีกแล้วที่เฟิร์สถือ ไหนลองโชว์มาสิ สวยอ่ะ โชว์มาเลยเต็มตัว ปล่อยเอาไปนะอ่าโอเค นี่ตัวยาว แต่งกระเป๋ามาอย่างนี้อีกแล้ว สวยมากและบุ fur ข้างใน สวยมาก จัดไปเลย จัดไปเลย สี่พันห้าร้อย บาท เค อาร์ สองศูนย์หก ซี ที แจ็คเก็ตกันหนาวคอตตอนหญิงนะคะ ลูกค้าขางานปักงานแต่ง fur เห็นไหม feel แบบ army feel army เดินป่า เท่ๆ เนี่ย สวย
สายแคมปิ้ง
ใช่ เดี๋ยวจบไลฟ์นี้ เดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตนับอีกทีหนึ่งนะ ว่าจำนวนตัวได้ประมาณเท่าไหร่นะ แล้วเดี๋ยวอัพคลิปนี้ลงเพจจะแจ้งจำนวนตัวไว้ให้ด้านบนหัวคลิปนะคะ ลูกค้าขา ตอนนี้แอดมินดูคร่าวๆนะ ตีให้ประมาณ หกสิบ ตัวบวกลบนะ จะมากจะน้อยเดี๋ยวรอแจ้งอีกที เดี๋ยวขอเช็คอีกทีก่อน โอ้โห สวยมาก อันนี้ก็อันนี้จะไม่มี hood นะเขาก็ค้าไปอะแหละ ลูกค้าขา มีทั้งแบบมี hood และไม่มี hood แต่โดยรวมที่ดูจากกระสอบรีวิวนะ งานแต่ง hood ค่อนข้างออกเยอะ แต่ง hood แล้วก็บุขนบุอะไรไปแบบเนี้ย ค่อนข้างออกดีเลย แล้วตัวที่เซนถือ
อุ้ย
แรงอีกแล้ว
เวอร์มากนะ
ใช่ ใส่สิ <laughs> ฉันอยากเห็น
แกงหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้แกงใส่สิ
มาดาม
ให้ลูกค้าดู ให้มาดาม อุ้ยทรงสวยมากเลยข้างหลังอะ อย่าหันหน้ามานะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นทรงสวยมาก โอ้โห ลูกค้าเนี่ยเห็นแค่ข้างหลัง เรียกฉันว่าออนนี่
อันนี้
ออนนี่โอ้ยสวยอะทรงสวยมากเหมาะกับยายเซนเลย
ตัวนี้เหมาะ
สวยมากลูกค้าค่ะเนี่ยทรงแบบเนี้ยแล้วข้างในเขาเป็นแบบบุใช่ไหมบุ fur โอ้โห สวยมาก และเป็นโทนสีที่ดี เหมาะกับหน้าหนาวนี้เลย ฉันบอกเลยว่าฉันจะใส่ไปภูทับเบิก อีกแล้ว ไม่พ้นภูทับเบิก <laughs> เห็นคนแชร์กันเยอะไงก็เลยพูดแต่ภูทับเบิก
ไปแหละ
<laughs> ไม่มีคนพาไป เศร้าอยู่ อ่ะ มาดูต่อนี่ งาน fur อย่างนี้อีกแล้ว ลูกค้าอันนี้เอาไปลุ้นได้เลยนะ ว่าเป็นงาน fur แท้ fur อุ้ยอันนี้เป็นแบบถอดได้ใช่ไหม
ใช่
แบบว่าสองชั้นสามารถถอดได้ใครที่แบบว่า
ได้ด้วย สองชั้นเลย
โอ๊ยฉันไม่หนาวมากอะฉันใส่ใส่ชั้นเดียวก็พอแล้วได้ สวยมาก ทรงสวยจริง ๆนะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับงานตัวนี้งานเกาหลีของเรานะคะ สไตล์ Korea แบบน้องเซนใส่ นี่ KR สองศูนย์หก ซี ที แจ็คเก็ตกันหนาวคอตตอนหญิงค่ะ แปดสิบกิโล ราคาเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นกระสอบรีวิวยังว่างพร้อมจัดส่งนะคะ ส่วนลดอีก ห้าร้อย บาทเหลือ สี่พัน บาท ใครอยากได้ กระสอบรีวิวตามไป ซี เอฟ หรือกระสอบใหม่ก็ทักแชทหาแอดมินหลังบ้านได้เลยงานเหลือไม่กี่กระสอบแล้วค่ะแค่ประมาณ หกเจ็ด กระสอบเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินโชว์อะไรเอ่ย โอ้โห จบไปด้วย Calvin Klein ปิดไปด้วย Calvin Klein เลยค่ะ ลูกค้าขาฝากไว้ด้วยนะคะ กับงานรหัสนี้เดี๋ยวรอติดตามไลฟ์สดตอนช่วงบ่ายอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวแอดมินลาไปก่อนปิดท้ายไปด้วยงาน Calvin Klein สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ